ไปเฮือนเอื้อยมาอีกแล้วจ้า มาเบิ่งว่ารัตติได้อีหยังแน่ พู้นล่ะ สารพัดสารเพจ้า มาเบิ่งจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาบ้านเอื้อยอีกแล้ว ได้คลิปอีกแล้ว ไป มาอือเรา มาตอนนั้นพวมมัน พวมหยังก่อ มาตอนนั้นกำลังปลูก มาตอนนี้เบิ่ง เป็นหน่วยแล้วพู้นล่ะ มีคู่อย่างคู่แนวโลด โอ้ย สะออนเบ้ย บ่มาอือแล้ว ค่ะ เออ แต่สะออนแท้ ค่ะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งตินี่ เอ้ย สะออนเนาะ โอ้ย จักหยังเป็นหยัง เดี๋ยวสิไปหาเก็บเอาผัก หาเก็บเอาผัก ทั้งผักกอกผักขา สารพัดสารเพ มาอีกแล้ว ยายเราไปหาแหย่ไข่มดแดง ยายเราไปหาแหย่ไข่มดแดงอัน ระยอง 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 <laughs> หมูเขียวเข้าบ้าน แม่ยายจันฮ้องแหวกแหวกอยู่ ไปย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งเรา เอา จักว่าผักอีตู่ จักว่าสารพัดสารเพคือเก่า โอ้ย เบิ่งผักบุ้งแล้ว ฮ้อนแดดหลาย ฮ้อนแดดหลาย อันต้นไม้ต้นผักกะอันรับบ่ได้
เออ ใส่เกิบย่างเลย
ต้นทุเรียนเดี๋ยวก็ได้เป็นกินหน่วยนี่ โอ้ย เบิ่งบักขอบักเขือ ตาแซ่บแต่บักเขือ บักเขือไข่ตอกไข่เต่า โอ้ย เป็นแต่เก็บบักเขือ เก็บบักเขือไปกินบักเขือ สอนบักเขือเบิ่ง สะระนงสะระแหน่ ทนทานไหวบ่คะ ทนทานไหวบ่คะ งามคักงามเนี่ย เก็บบักเขือ เก็บบักเขือไปกินเฮา โอ้ย มาจ้ะ ฮ้อน ฮ้อนอยู่ ฮ้อนอยู่ ไปเบิ่ง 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 บ่ตัดบ่ต่อดอก ขี้คร้าน อุ้ย เบิ่งเด้อ งามคักงามแน่ สะออนกันยังวะ อุ้ย เบิ่งแม่เป้ง ไป ข่อยมาเอาข่อยสะออนไหล อุ้ย
หามาให้ เออ สงกรานต์กินกัน
สะออน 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 ไข่มดแดง ตรงคักตรงแน่ งามคักงามแน่
จังหวะตอนแรกมันบ่
แม่ค้าไปแหย่ไข่มดแดงเอง
หน้าดำนี่ล่ะ หาของแซ่บมาให้พี่
หาของแซ่บมาให้พี่ให้น้องกิน บ่มีลาวจ้างบ่ได้กินเด้อ อยู่ตลาดเพิ่นก็แซ่บฟิตมา หาหยังจ๊ะ หาหยังคะ
ตบแดดแต่ละค่ะมันฮ้อน
อุดมสมบูรณ์ค่ะ มาหาเก็บ มาหาอิหยังก็ เก็บผักไปกิน ดกคักดกแน่ บักปอกบักพริก มันคืออะไรพุ้นน่ะจ้ะ โอ้ แม่เป้ง งามคักงามแน่ ไข่มดแดงกิโลครึ่ง